ลูกกินนมแม่แล้วน้ำหนักตัวน้อยนะคะ เหมือนเด็กตัวเล็ก แบบนี้เราจะเพิ่มน้ำหนักลูกยังไงดี วันนี้ครูหมุนจะมาคุยเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นภัสแฟมิลี่นะคะ บ้านแห่งความรู้สำหรับครอบครัวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูหงุ่นก็จะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าสมมติว่าลูกของเรานะคะ กินนมแม่นะคะ แต่ลูกอ่ะตัวเล็กมากเลยนะคะแล้วเราจะทำยังไงเพื่อเพิ่มน้ำหนักลูกกังวลใจจังเลยนะคะ ท่านกำลังกังวลใจเรื่องนี้อยู่หรือเปล่านะคะ ถ้ากังวลเรื่องนี้นะคะ ฟังครูหงุ่นทางนี้ก่อนนะคะ ว่า ก่อนอื่นก่อนที่เราจะกังวลใจว่าเอ๊ะลูกเราผอมไปหรือเปล่าน้ำหนักตัวไม่ดีใช่ไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะ ให้เราเอาน้ำหนักนะคะ น้ำหนักของลูกกับอายุของลูกนะคะ ไปพอดในกราฟสมุดเล่มสีชมพูนะคะ สมุดเล่มสีชมพูที่เราได้มาตอนที่เราคลอดลูกอะค่ะ เล่มนั้นล่ะค่ะนะคะ เปิดเข้าไปในนั้นมันจะมีกราฟอยู่นะคะ เขาเรียกกราฟตรงนั้นว่ากราฟการเจริญเติบโตนะคะสำคัญมากๆ แล้วทีนี้เราเอาน้ำหนักของลูกนะคะ กับอายุของลูกไปพอดกราฟ มันจะเป็นแกนนอนแกนตั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราดูตามนั้นเลยนะคะถ้าหากเราไม่รู้นะคะ ลองเปิดอ่าน search หาใน Google หรืออินเทอร์เน็ตนะคะ ในที่ต่างๆนะคะ ลองดูว่าเขาพอดกราฟกันยังไงนะคะ เดี๋ยววันหน้าครูหงจะทำคลิปเรื่องนี้ให้ด้วยนะคะ แต่มันพอดไม่ยากค่ะนะคะ มันพอดไม่ยาก เอาน้ำหนักกับส่วนสูงนับให้ตรง แล้วก็ขีดเส้นลากอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วพอมันอยู่จุดมันอยู่จุดตัดอยู่ที่ตรงไหนนะคะ ก็ให้อ่านดูว่ามันคืออะไร ถ้าจุดตัดน้ำหนักแล้วก็อายุของลูกนะคะ อยู่ที่เกณฑ์สมส่วนหรือปกติอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ให้เรานะคะมั่นใจได้เลยว่าถึงลูกเราที่เราดูว่าลูกเราอู้กินนมแม่ดูตัวเล็กตัวน้อยจังเลยดูผอมจังเลย ถ้าเทียบกับเด็กที่ที่แบบว่าไม่ได้กินนมแม่ กินนมกระป๋องหรือกินนมเอ่อนมวัวหรืออะไรก็ตามแหละนะคะ เรารู้สึกว่าลูกเราอ่ะทำไมตัวเล็กจังแบบเนี้ยอันนั้นน่ะแสดงว่าเรากังวลเกินไปนะคะ อาจจะไม่ใช่นะคะ ให้เรารู้ว่าตอนนี้ลูกเราอยู่ปกติอยู่นะคะคือครูหุ่นจะเล่าให้ฟังว่าเด็กที่ทานนมแม่นะคะ ทุกคนนะ อาจจะน้ำหนักอ่ะตัวอาจจะยังไม่ได้ไม่ใช่เด็กที่แบบอวบอ้วนนะนะคะ แล้วทีเนี้ยครูหุ่นเข้าใจว่าเราคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ ที่มีลูกเล็กนะคะ ลูกยังไม่ถึงหนึ่งขวบหรืออะไรก็ตาม บางทีเราเราจะใส่ใจในเรื่องของน้ำหนักของลูกมากๆเลยว่าเอ๊ะน้ำหนักลูกขึ้นไหมเอ๊ะน้ำหนักลูกเท่าไหร่หรืออะไรแบบเนี้ยหรือยิ่งถ้าแบบประมาณขวบหนึ่งถึงสองขวบอะนะคะมันจะเป็นช่วงที่แบบว่าการเจริญเติบโตมันสูงปี๊ดขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมคะพอเลยหนึ่งขวบมาลูกก็เริ่มกินจากอาหารเสริมที่เราให้เสริมมากลายมาเป็นอาหารหลักแล้วนมก็กลายเป็นอาหารเสริมแทนแล้วทีนี้มันก็จะมีอยู่ว่าบางทีช่วงข้อต่อประมาณนี้ค่ะช่วงช่วงเชื่อมต่อระหว่างหนึ่งขวบขึ้นไปจะถึงสองขวบเนี่ยกับไอ้ช่วงเด็กเล็กใช่ไหมคะเด็กทารกที่แรกเกิดถึงช่วงหนึ่งขวบอะคือช่วงนี้มันเป็นช่วงข้อต่อหรือช่วงต่อวัยของเขานะคะแล้วทีนี้มาเกิดการเปลี่ยนอาหารด้วยนะคะเด็กบางคนปรับตัวไม่ได้ค่ะ นะคะพร้อมกับการเจริญเติบโตแบบรวดเร็วนะคะใช้พลังงานมากเพราะค่ะเพราะว่าเด็กอายุหนึ่งขวบแล้วคือเขาเริ่มเดินได้วิ่งได้ใช่ไหมคะเขาจะใช้พลังงานสูงมากเลยในการเดินวิ่งหรือทำกิจกรรมต่างๆมี activity ตลอดเวลาแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเขากินไม่พอมันก็จะมีน้ำหนักลงบ้างนะคะน้ำหนักลงบ้างแต่ทีเนี้ยเราอย่ากังวลใจถ้าสมมุติว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่นะคะแต่ถ้ามันตกขอบลงมานิดหน่อยอยู่ในเกณฑ์ที่แบบน้ำหนักค่อนข้างน้อยโอเคค่ะอันเนี้ยให้เราพึงระวังหน่อยนะคะแต่ยังถือว่าเรายังดึงลูกขึ้นไปอยู่ในเขตปกติได้ทันนะคะนะคะแต่ให้เราระวังอย่าให้มันตกลงมากว่านี้ถ้ามันตกมากว่านี้ไม่ดีแน่ๆแสดงว่าลูกเกิดอาการขาดสารอาหารเฉียบพลันนะคะถ้ามันตกลงมาอยู่ในเกณฑ์ผอมแบบนี้แสดงว่าลูกขาดสารอาหารเฉียบพลันเลยนะคะแต่ทีเนี้ยนะคะ เราจะมีนัดฉีดวัคซีนอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วเราจะต้องไปพบพาลูกเราไปพบคุณหมอเด็กอยู่ตลอดเป็นระยะเวลาเลยนะคะด้วยแบบว่าถี่มากเลยนะคะช่วงนี้ฉีดฉีดวัคซีนนี้ก็คือจะถี่ด้วยแล้วเราไปหาคุณหมอถี่ด้วยเพราะฉะนั้นคุณหมออาจจะพอดกราฟอยู่แล้วในเล่มสีชมพูแล้วเป็นประจำนะคะถ้าเราทำเองไม่เป็นให้เราถามคุณหมอเลยตอนที่เราพาลูกไปหาคุณหมอนะคะเราถามคุณหมอเลยว่าคุณหมอคะน้ำหนักน้องเป็นยังไงมันดีไหมแนวโน้มมันดีไหมต้องถามคุณหมอในเรื่องของแนวโน้มของน้ำหนักลูกมันดีไหมเพราะว่าคุณหมอเขาจะดูดูดูกราฟว่ามันเฉียงขึ้นหรือมันเฉียงลงคือกราฟการเจริญเติบโตที่คุณหมอพลอตเนี่ยนะคะจะเป็นตัวบอกได้ว่าแนวโน้มนะคะน้ำหนักการเจริญเติบโตของลูกน่ะเป็นยังไงนะคะคือเด็กๆนะคะครูองุ่นจะเล่าให้ฟังว่าการที่เราจะดูว่าลูกมีพัฒนาการดีไหมการเจริญเติบโตดีหรือเปล่าสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวสะท้อนนั่นก็คือการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายนะคะตัวนี้จะเห็นเด่นชัดมากแล้วกราฟการเจริญเติบโตนี่แหละค่ะเป็นตัวชี้บอกอะไรหลายๆอย่างทุกสิ่งทุกอย่างคือสำคัญมากสำหรับเด็กเล็กเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องถามคุณหมอค่ะว่าคุณหมอคะแนวโน้มการเจริญเติบโตของน้องอยู่ในเกณฑ์ดีไหมคะเป็นปกติไหมคะมีอะไรน่ากังวลหรือวิตกกังวลไหมคะคุณแม่ต้องทำยังไงต้องแก้ไขปัญหานี้ยังไงอะไรแบบเนี้ยถามเลยนะคะถามให้รู้แล้วรู้รอดให้รู้กันไปเลยเราอย่านั่งนิ่งหรือแบบอายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วแนวทางต่างๆเราก็จะได้ปรับเปลี่ยนได้ถูกถ้าสมมติว่าลูกน้ำหนักคือผอมจริงๆน้ำหนักน้อยจริงๆนะคะตกเกณฑ์จริงๆแบบเนี้ยนะคะแน่นอนแหละถ้า เราก็ต้องให้ถ้าหากลูกเล็กยังไม่ถึงหนึ่งขวบใช่ไหมคะอันนี้ก็จะต้องให้นมเพิ่มขึ้นแต่ถ้าลูกอายุเลยหนึ่งขวบไปแล้วนะคะอันนี้ก็คือต้องให้อาหารและนะคะจะไม่ใช่นมและเพราะว่านมมันจะกลายเป็นแค่อาหารเสริมนะคะเราจะต้องให้อาหารลูกอ่ะเป็นอาหารที่มีพลังงานสูงแล้วก็มีประโยชน์นะคะพูดง่ายๆคือสารอาหารทุกอย่างครบถ้วนพร้อมกับพลังงานสูงด้วยนะคะพูดง่ายเป็นอาหาร high energy high protein อะไรประมาณนี้นะคะทั้งโปรตีนก็ต้องสูงพลังงานก็ต้องสูงเพราะว่าเด็กวัยนี้มี activity สูงนะคะเราจะเห็นว่าเด็กขวบหนึ่งเนี่ยพอเราอุ้มนะคะวางลงปุ๊บน้องนี่เดินเลยนะคะลูกเราก็เดินเลยบางคนนะวิ่งได้นะคะวิ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ คือแบบมีแต่จะไปพูดง่ายจะไปอย่างเดียวเพราะว่าเขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของเขาเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งแปลกใหม่หมดเลยนะคะเพราะนั้นเขาจะใส่ใจมากสนใจมากเขาก็เลยจะต้องเดินไปจับนะคะเดินไปสัมผัสไปเล่นคือไม่นั่งนิ่งเลยว่าอย่างนั้นเถอะแล้วทีนี้การที่เขาไม่นั่งนิ่งแบบนั้นล่ะค่ะทำให้เขาใช้พลังงานเยอะนะคะเพราะนั้นเราต้องให้ลูกทานอาหารที่เป็นแบบพลังงานสูงโปรตีนสูงนะคะอาหารอะไรที่เป็นพลังงานสูงโปรตีนสูงนะคะ อย่างหนึ่งแหละที่คุณหมอเด็กจะต้องแนะนำนะคะ เราอาจจะต้องทำอาหารการที่เราทำอาหารนะคะแต่ก่อนเราบอกว่าอ๋อถ้าไม่อยากอ้วนเราก็ต้องกินอาหารต้มนึ่งใช่ไหมคะอาหารที่เป็นแบบการต้มนึ่งหรือปิ้งย่างอะไรก็ว่าไปเพื่อที่จะลดการใช้น้ำมันแต่รู้ไหมคะว่าสำหรับเด็กนะคะสำหรับเด็กเล็กเนี่ยนะคะอาหารพลังงานสูงเป็นสิ่งจำเป็นเพราะฉะนั้นการทำอาหารที่เป็นพวกประเภทแบบทอดอะไรอย่างเงี้ยสำคัญนะคะใช้เราต้องใช้อ่ะคือเราอาจจะเปลี่ยนจากแบบกินปลาปิ้งนะคะเราอาจจะมาทำเป็นปลาทอดให้กับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากปลานึ่งก็จะมาเป็นปลาทอดแล้วก็แกะเอาเนื้อเอาดูก้างดีๆนะคะทุกคนนะเอามาคลุกข้าวให้ลูกหรืออะไรแบบเนี้ยแทนนะคะหรือจะเป็นถ้าเด็กโตขึ้นมาหน่อยเริ่มกินพวกหมูทอดได้แล้วก็กินหมูทอดอะไรแบบเนี้ยแต่ทีเนี้ยมันก็มีความเข้าใจผิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราให้ลูกกินพวกไขมันเลยดีไหมนะคะหมูทอดที่เป็นแบบมัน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 เยิ้มแบบอาหารพลังงานสูงแน่ๆเลยครูองุ่นมันดีแน่ๆไม่ใช่นะคะทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะของพวกนั้นมันไม่ดียังไงมันก็ยังไม่ดีอยู่นะคะไขมันพวกนั้นน่ะถ้าเรากินเข้าไปมากๆลูกเรากินเข้าไปมากๆมันจะสะสมอยู่ในร่างกายอันนั้นยังไม่ดีอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ทำไมล่ะทำไมเด็กกินของพวกทอดดีล่ะครูองุ่นนะคะคือด้วยความที่ทอดของครูองุ่นคือต้องเราต้องทอดในสิ่งที่มันเป็นอ่า สิ่งที่ดีค่ะอย่างเช่นทอดปลาอะไรอย่างเงี้ยถ้าทอดเนื้อก็เป็นเนื้อเนื้อแดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่เนื้อติดมันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะหรืออาจจะเป็นแบบอ่า คือพูดง่ายคือถ้าบางทีไม่ทอดนะคะเราอาจจะเป็นการต้มนะคะอย่างเช่นทำแกงจืดให้ลูกแต่เราตักน้ำมันด้วยค่ะตักตักน้ำมันใส่ให้ลูกสักครึ่งช้อนชาหรือหนึ่งช้อนชาผสมลงไปในน้ำซุปเลยด้วยอะไรเงี้ยลูกก็จะได้ตักกินน้ำซุปหรือคลุกกับข้าวอย่างเงี้ยลูกตักกินด้วยแล้วมันจะได้มีน้ำมันซึ่งน้ำมันเนี้ยจะเป็นตัวช่วยให้พลังงานของอาหารชามนั้นหรืออาหารมื้อนั้นนะมันสูงขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะคะอันนั้นก็เป็นเคล็ดลับอีกแบบหนึ่งในการทำให้มันเป็นอาหารพลังงานสูงนะคะโดยการใช้น้ำมันเข้ามาช่วยทีนี้มีบางคนบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าครูหงทำอาหารให้มันลดหวานเลยเติมน้ำตาลเข้าเยอะๆเลยเพราะว่าอาหารชนิดไหนที่มีน้ำตาลเยอะหวานเยอะอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าอาหารชนิดนั้นมีพลังงานสูงใช่ไหมครูองุ่นอันนั้นก็ไม่ใช่นะคะเด็กๆต้องอ่อนหวานเข้าไว้นะคะอ่อนหวานคือลดหวานนั่นแหละค่ะนะคะคือคือลดลดการทานหวานนะลงอันนั้นน่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดไม่งั้นลูกเราจะติดรสหวานค่ะนะคะลูกติดรสหวานเช่นถ้าใครเอานมรสหวานให้ลูกทานลูกก็จะไม่ยอมทานนมรสจืดเลยเพราะว่าเขาติดรสหวานแล้วอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น เราเราอย่าเพิ่งให้ลูกติดรสหวานนะคะไม่ดีเลยนะคะกินแล้วก็อ้วนในอนาคตน้ำน้ำตาลไม่ดียังไงมันก็คือยังไม่ดีต่อร่างกายอยู่โอเคไหมคะแต่เพียงแต่ว่า ครูองุ่นบอกว่าให้ทอดได้เพราะว่าอาหารพวกไขมันมันก็จัดเป็นอาหารหลักห้าหมู่มันอยู่รวมกันในอาหารหลักห้าหมู่ยังไงเด็กก็ยังต้องการอยู่เพราะว่าไขมันช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของสมองนะคะเด็กในช่วงนี้นะคะในช่วงตั้งแต่แรกเกิดมาเนี่ยนะคะจนถึงอายุสามขวบเนี่ยเป็นช่วงที่สมองเจริญเติบโตเร็วมากๆเลยและมากที่สุดเลยมากที่สุดยิ่งกว่าวัยอื่นๆนะคะ เราอยากให้ลูกฉลาดหรืออะไรเงี้ยเราต้องพัฒนาสมองลูกตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยแหละค่ะยาวมาจนกระทั่งสามขวบนี่ห้ามพลาดเลยเขาเรียกช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสทองนะคะแล้วไขมันเนี่ยแหละค่ะก็จะคือเป็นตัวช่วยด้วยแล้วมันยังมีพวกไขมันประเภทพวกโอเมก้าสามโอเมก้าหกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะที่เป็นพวกกรดอะมิโนที่จำเป็นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะต้องใช้พวกอย่างนั้นด้วยอาจจะมีในพวก ส่วนน้ำมันก็ใช้น้ำมันควบคู่กันอาจจะเป็นพวกน้ำมัน น้ำมันดอกรำข้าวเอ่อน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันรำข้าวใช่ไหมคะน้ำมันถั่วเหลืองอ่าบางทีก็อาจจะสลับใช้เป็นน้ำมันหมูบ้างคือแบบสลับสลับกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้เกิดความสมดุลของร่างกายนะคะไม่ใช่ว่าเราคือพูดง่ายๆคือกินให้หลากหลายอะค่ะพาลูกกินให้หลากหลายมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อันนั้นนะคือแนวทางที่ดีที่สุดเราอย่ากินแต่อย่างเดียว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 ซ้ำๆแบบนั้นอันนี้จะทำให้ลูกได้เฉพาะสารอาหารชนิดนั้นในอาหาร ชนิดนั้นแต่กับขาดแคลนอาหารคือแล้วก็สารอาหารชนิดอื่นอะไรแบบนี้นะคะอันนี้จะไม่ดีกินให้หลากหลายเข้าไว้อันนี้คือหลักการในการที่เราจะทำยังไงให้ลูกน้ำหนักเพิ่มนะคะเราจะทำยังไงก็คือทำแบบที่ครูองุ่นพูดเมื่อกี้คร่าวๆนะคะแล้วกินพวกไข่นมใช่ไหมคะตับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตับมันมีธาตุเหล็กนะคะหรือพวกเครื่องในสัตว์อย่างเงี้ยมีธาตุเหล็กสูงนะคะเด็กๆต้องการธาตุเหล็กเพราะว่าเด็กๆช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ธาตุเหล็กของเขามันลดต่ำลงมาแล้วนะคะหลังจากที่คือตอนที่เด็กคลอดเนี่ยนะคะเด็กๆก็จะได้ธาตุเหล็กมาจากคุณแม่แต่พอหลังเลยอาอายุประมาณหกเดือนขึ้นไปเนี่ยนะคะธาตุเหล็กที่ได้มาจากคุณแม่มันลดลงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเด็กต้องเสริมธาตุเหล็กถ้าหากเด็กๆขาดธาตุเหล็กเด็กๆก็จะจะซีดได้แล้วก็ทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำแล้วโรคก็จะป่วยได้ง่ายเพราะฉะนั้นก็ต้องเสริมธาตุเหล็กให้ลูกด้วยนั้นต้องอาทำอาหารที่เป็นพวกเครื่องในสัตว์หรือตับมีธาตุเหล็กอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกทานสัปดาห์ละประมาณสองครั้งนะคะต่อสัปดาห์อะไรแบบเนี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะคะหลักการคร่าวๆแต่สรุปแล้วครูหงก็อยากจะบอกว่าถ้าใครมีปัญหานี้อยู่นะคะหนึ่งอย่าตระหนกตกใจนะคะสองให้ตั้งสติให้ไปถามคุณหมอหรือดูที่พอดกราฟการเจริญเติบโตสามถ้ารู้ว่าเปลี่ยนแปลงมันมันมีความผิดปกติเปลี่ยนแปลงอะไรจริงๆให้เราลองหันมาดูของที่ดีมีประโยชน์ใกล้ตัวของเราอย่างเช่นพวกอาหารนะคะอย่าเพิ่งไปหวังพึ่งยาอะไรต่างๆนะคะเพราะว่ายามันก็ ไม่ได้ช่วยให้เท่าไหร่นะคะ แต่อาหารการกินนี่แหละนมให้ลูกหรืออาหารที่ทำให้ลูกอ่ะเราโอเคหรือยังเราใส่ใจดูแลเต็มที่หรือยังนะคะ ถ้าเราทำได้ตามนี้นะคะ ทุกอย่างไม่มีปัญหาค่ะ แล้วน้ำหนักลูกจะขึ้นมาเองนะคะ แล้วลูกก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่สมส่วนเอง แล้วเด็กที่กินนมแม่นะคะ จะเป็นเด็กที่ไม่ได้อ้วนนะคะ แต่เป็นเด็กที่สมส่วนนะคะ สมส่วนแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงด้วย อันนี้เราทำดีทำถูกต้องแล้วค่ะ ที่เราให้ลูกทานนมแม่นะคะ ครูองุ่นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามฟังคลิปของครูองุ่นนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ครูองุ่นด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ครูองุ่นทำคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ให้ทุกท่านเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ถ้าหากใครชอบนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของครูองุ่นที่ครูองุ่นลงให้ทุกๆวันค่ะ งั้นแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกท่านคะ สวัสดีค่ะ